เป็นทะเลสาบสงขลา โน่น สะพานติณสูลานนท์ปังปังปัง ประภาคาร ยอดเขาตังกวน เรามาถึงจุดสถานีลิฟต์เขาตังกวนเทศบาลสงขลานะคะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดเลยค่ะ ยังไม่เปิดเลย เดี๋ยวเราต้องไปดูว่ามีทางขึ้นทางไหน อีกบ้างไหม เพราะตอนนี้แสงเดือนมาถึงแปดโมงสามสิบแปดนาที โอ้ มีลิฟต์ขึ้นด้วย แสดงว่าให้จอดรถข้างล่างแล้วก็ขึ้นลิฟต์เหรอคะเนี่ย อืม ตรงนั้นก็จะเป็นชายหาด ตอนนี้ก็วนมาอีกด้านหนึ่งของเขาแล้วไหมเนี่ย มีสะพาน มีถนนทางเดิน หรือว่าต้องเดินขึ้นไปทางนี้เหรอคะ อีกทางหนึ่ง โอ้โห ไปขึ้นลิฟต์ดีกว่าไหม <laughs> มีพญานาคด้วย โอ้ ไม่ได้มาตั้งนาน จำทิศจำทางไม่ได้ ตอนนั้นมาเหมือนจะขึ้นทางนี้ไหมยังไง จำไม่ได้เลยเนาะ มันนานมากจริงๆ นี่แสงเดือนก็ขับรถวนรอบเขา เราก็จะไปตรงจุด ตรงที่เขาซื้อตั๋วขึ้นลิฟต์ไหม ห้ามให้อาหารลิงบริเวณนี้ แสดงว่ามีลิงเยอะ อุ้ยนี่ไง นี่ไง เห็นแล้วลิง โอ้ ลิงเยอะจริงๆ โอ้ พี่ลิงจ๋อ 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 อืม โอ้ แล้วนี่แสงเดือนก็ขับรถวนรอบเขาจริงๆแล้วด้วยนะคะ ที่มองเห็นจากสายตาก็จะเป็นรอบเขานี้จะเป็นหน่วยงานราชการเลยค่ะ อืม สมัยก่อนที่เคยขึ้นมาก็เมื่อยี่สิบ ยี่สิบปี ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะคะ <laughs> เคยมาเยือนแล้วก็เคยขึ้นมาบนเขามาชมเมืองนะ วนมาอีกรอบนึงแล้ว <laughs> เอ้ย รถอะไรนั่น น่ารักจัง รถอะไรนั่น รถโดยสารเหรอคะ หรือรถอะไรเนี่ย <laughs> เขาแต่งสวย รถโดยสารน่ะทุกคน ลิงเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาคงไม่ทำร้ายเราหรอกเนาะ นี่ค่ะนี่ตรงนี้ทางขึ้น ทางขึ้นลิฟต์ เขาเปิดหรือยังประเด็น ในที่สุดก็เปิดแล้วค่ะ วนมาอีกรอบหนึ่งเปิดแล้วนะ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามา ว้าว สวยจังค่ะ
ค่าบริการลิฟต์ขึ้นลงเขาตังกวน ผู้ใหญ่ หกสิบ บาท เด็ก สามสิบ บาท ชาวต่างชาติคิดราคาเดียวกันด้วยจ้า เปิดให้บริการทุกๆวัน เวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาท
เราก็มาดูมีสินค้า
ี
พื้นบ้านจัดจำหน่ายด้วยค่ะ มีอะไรน่าสนใจติดไม้ติดมือกลับไปไหมคะ ค่าบริการห้องน้ำ อืม มีห้องน้ำบริการด้วยค่ะทุกคน โอเค ลิฟต์มาแล้ว โอเค ตอนนี้เรากำลังขึ้นเขาตังกวนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีที่ร่วมขึ้นมาบนที่ขึ้นมาด้วยกันนี่ก็จะเป็นชาวมาเลเซียค่ะ ขึ้นมาด้วยนะ รู้สึกว่าเราเป็นต่างชาติอยู่คนเดียวนะนอกนั้นเป็นชาวมาเลเซียหมดเลย ว้าว ใกล้จะถึงแล้วทุกคน ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ตึบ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 อ่ะ เดี๋ยวกางขาก่อนกลัวล้ม ตึบถึงแล้ว ว้าว Welcome to เขาตังกวน ขอบคุณค่ะ แล้วเขาให้อยู่ได้กี่นาทีคะ ให้รอลงตรงนี้ใช่ไหมคะ รอจุดนี้ขอบคุณค่ะ ว้าว ดูสิคะ วิว จังหวัดสงขลา ตรงนี้หาดสมิหลา แล้วก็ เนี่ยเกาะเกาะหนูเกาะแมว โอ้ ว้าวว้าวว้าว ดูมุมสูงกันค่ะ ไปค่ะ เราไปชมกันว่า ด้านในนี้มีอะไรให้ชมกันบ้าง ที่สุดแห่งเมืองสงขลา อืม ต้อนรับสู่เขาตังกวน ยอดเขาตังกวนเมืองสงขลานะคะ เย้แสงเดือนได้มาอีกแล้ว ดีใจจังเลย โอ้วิวทะเลค่ะ วิวทะเล ทะเล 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 พี่คะ ที่เขาบอกเป็นทะเลสาบสงขลาตรงไหนคะ
นี่ครับ
ซ้ายมือนี่เหรอคะ
เป็นทะเลใช่ใช่
ก็คือทางฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้ที่มองเห็นขวามือนี่ที่เป็นหาดสมิหลานี่คือเป็นอ่าวไทย
ใช่พี่ใช่ก็เริ่มจากก่อนหนูก่อนแมวเนี่ยพี่คือเอาไป
อ๋อ แล้วดูยังไงเป็นแมวคะ
คือหนูเหมือนคล้ายๆมันมันจะมีหางอยู่นิดนึงพี่ถึงด้านหลังคือแมวมันจะมีหางโค้ง
อ๋อ
ถ้าว่าถ้าว่าคุณได้อ่าใช่ใช่พี่ถึงไงที่เรายืนอยู่นี้คือสุนัขพี่สุนัขคือตัวชื่อตังกวน
ต้องดูมุมสูง หมายถึง
เขานี้อ่าใช่พี่
เขาที่เรายืนอยู่ เป็นสุนัข
ใช่
สุนัขเขาตังกวนแปลว่าสุนัขเหรอคะ
ส่วน ไม่ไม่คือชื่อชื่อ
ชื่อชื่อสุนัข
ชื่อ
สุนัข
โอเค โอ
สุนัข
โอเค
เพราะสุนัขมาตายเบินเบินเบินฝั่งชายฝั่งนี้
กับแม
เป็นตำนานใช่ไหมคะเนี่ย
อ่าใช่ได้มันเป็นเขาตังกวน
ค่ะ อ๋อ
ถึงหนูกับแมวได้ตายในทะเลได้เป็นก่อนหนูกับแมว
โอ้ค่ะ
ถึงก็ไอหาดเมื่อก่อนมันจะเป็นชื่อหาดทรายแก้วที่จะเชื่อมออกสิงหานครพี่มันจะยาวมาเลยเป็นหาดทรายแก้วเป็นลูกแก้ววิเศษที่แตกเป็นหาดทรายแก้ว
อืม เป็นตำนาน
ใช่เป็นตำนานเป็นตำนาน
ค่ะอุ้ยขนลุก <laughs>
ถึงก็แต่ว่าหาดทรายแก้วยังแบ่งอยู่ที่สิงหานครพี่เป็นเป็นเมืองเก่าของสงขลาสมัยก่อนก็คือบ่อยางพี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้คือ ทางชุมชนนั้นทางคนสงขลาได้เก็บไว้สองร้อยหลังที่ถนนนางงามเพื่อจะให้ลูกหลานได้ดูพี่
คือเก็บอะไรคะ
เป็นหมู่บ้านบ้านเก่าๆ
บ้านเก่า
บ้าน อ๋อ
ใช
ที่เขาบอกเมืองเก่าสงขลาเหรอคะ
่ ใช่พี่ก็เก็บไว้ประมาณสองร้อยกว่าหลัง
ว้าว ต้องต้องไปเยือน
แต่ว่าถ้าว่าพูดจริงๆก็คือคนเก่าแก่จะอยู่ตรงฝั่งสิงหานครพี่
สิงหนครค่ะ
ใช่เป็นบ่อยางเก่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถึงตรงด้านหน้านี้มันจะเป็นปากอ่าวคือเป็นท่าเรือน้ำลึกพี่ที่ว่าจะเชื่อมต่อกันคือ
โอ้
น้ำจืดกับน้ำทะเลชนกันคือปากอ่าว
ค่ะ ปากอ่าว ตรงสีแดงๆที่มองเห็นหรือว่าทางขาวๆคะ
ใช่ใช่ใช่นี่ตรงนี้เลยพี่มันจะมีจุด
ตรงที่มองเห็นเรือใหญ่ๆนั่นเหรอคะ
ใช่จุด จุดศูนย์กลางก็คือมันจะมีกรมหลวงชุมพรอยู่พี่
อ๋อ
เป็นที่อ่าที่สักการะกรมหลวงชุมพรที่ว่าชาวทะเลก็เดินเรือคือก็ได้จุดตุกทัดเพื่อจะเดินออกชายฝั่งเพื่อไปหาการทำมาหากินของเขา
ค่ะ อื ม ค่ะ โอ้
อันนี้คือปากอ่าวเข้าในอ่าวไทยฝั่งนี้คือทะเลสาบก็คือชุมชนพื้นพื้นบ้านทำทะเลพื้นบ้านพี่คือ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าเขาว่าไอ้สงขลาเป็นน้ำสองทะเลก็คือปลามันจะมันที่เขาว่ากัน
ว้าว ต้องกินต้องได้กินใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
ใช่
แล้วฝั่งด้านโน้นเป็นคืออะไรคะพี่ฝั่ง
ด้านนู้นก็คือจะเป็นวิวเมืองสงขลาทั้งหมดเลยพระธาตุเจดีย์หลวงพี่ที่ว่าอยู่ในรัชกาลที่สี่
อ๋อ ค่ะ
รัชกาลที่สี่คือตอนเมื่อก่อนมันเป็นนงเล็ก
ค่ะ
ถึงก็รัชกาลที่ห้าได้ขึ้นมาเสด็จมามาบูรณะเป็นองค์ใหญ่เป็นระฆังครอบครอบองค์เก่าไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อ
อ่า
ทั้ง
แต่นี่คือประภาคารที่ปกติที่ ชาวเดินเรือต้องดู
อ๋อ นี่ประภาคารคะ
ใช่พี่ครับ
พี่อะไรคะ
ชีวิตครับ
พี่วิทย์เนาะดูแลอยู่ที่ณที่แห่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่พี่ครับ
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะพี่วิทย์ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พี่วิทย์แสงเดือนมีช่อง YouTube ชื่อแสงเดือนพาทัวร์
ครับ
ฝากพี่วิทย์กดติดตามด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ยอดเขาตังกวนเมืองสงขลา ยอดเขาตังกวน เนี่ยค่ะ มีประวัติด้วย แล้วก็ฝั่งโน้นฝั่งเมืองนะ เดี๋ยวแสงเดือนจะพาไปชม ประภาคารสร้างในสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเลยนะคะ
หรือรัชกาลที่ห้า ก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นับถึงปัจจุบัน สองร้อยสิบเจ็ด ปีแล้วจ้า โอ้โห นานจริงๆ
ประภาคาร ว้าว สมัยก่อนเราเดินขึ้นบันไดมานะ ไม่ได้ขึ้นลิฟต์มาแบบนี้นะ โอ้เรามาชมวิวเมืองสงขลากันแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ ได้กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง ตื่นเต้น ตื่นเต้น สมัยก่อนนี่ยังสาวๆอยู่มากเลยนะ <laughs> ยังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวตั้งแต่สมัยโซเชียลยังไม่ได้แบบ ฮอตฮิตอะไรขนาดนี้ค่ะ ไปชมเมือง จังหวัด สงขลาแบบสามร้อยหกสิบองศากัน เขาตังกวน มาถึงแล้วนะ ปืนใหญ่โบราณ ปืนใหญ่โบราณที่ย้ายมาจากบริเวณเมืองเก่า เชิงเขาสันนิษฐานว่าเป็นปืนที่มีไว้สำหรับยิงบอกเวลา ปังปังปัง พระเจดีย์หลวง หลวงปู่ทวด สาธุหลวงปู่ทวด หันหน้าออกทะเล
พระเจดีย์หลวง เป็นหนึ่งในโบราณสถานที่สำคัญของเขาตังกวน
พระเจดีย์ หลวง พระเจดีย์หลวง
ก่ออิฐถือปูนทรงระฆัง สันนิษฐานว่าเป็นพระเจดีย์โบราณ ที่มีมานาน แต่ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจน
มองจากบนนะ บนจากยอดสุด ไล่ลงมาเรื่อยๆค่ะทุกคน
พระธาตุคู่เมืองสงขลา สร้างในสมัยอาณาจักรนครศรีธรรมราช เป็นศิลปะสมัยทวารวดี โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สี่ พระราชทานเงินหลวงในการบูรณปฏิสังขรณ์
ทางขวา
และพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า
ย้อนกลับมา
ได้ทรงพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุ ให้มาบรรจุในองค์เจดีย์ ในทุกปีเดือนตุลาคมจะมีพิธีห่มผ้าองค์พระเจดีย์ และประเพณีตักบาตรเทโวและลากพระของสงขลา
นี่ไงเป็นทางเดินลง <laughs> เดินลงบันไดเนาะเขาตังกวน แต่แสงเดือน ใช้ลิฟต์ค่ะป่ะเราไปชมเมือง รอบๆกัน นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา แสงเดือนมาเยือนสงขลานะเจ้าค่ะ หลวงปู่ทวด ว้าว วิวเมืองจังหวัดสงขลา เอ๊ะแสงเดือนพักอยู่ตรงไหนนะ นี่แหละค่ะ จังหวัดสงขลามุมสูง ตรงนี้เป็นทะเลสาบสงขลา โน่น สะพานติณสูลานนท์อยู่โน่นชัวร์เลย โน่นค่ะ โน่นค่ะ ที่แสงเดือนเห็นแสงไฟตอนยามค่ำคืน วันนี้วันอะไรทำไมเขาสวดมนต์กัน หรือว่าวันพระคะ <laughs> แสงเดือนจะหมุน สามร้อยหกสิบ องศาบนยอดเขาตังกวนนะคะ ชมวิวเมือง
เขาตังกวน สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา เป็นเนินเขาสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองพัน ฟุต ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุม ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา ใกล้กับหาดสมิหลา จากยอดเขาตังกวน สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์เมืองสงขลาและทะเลสาบสงขลา รวมทั้งหาดสมิหลาและหาดชลาทัศน์แบบพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศากันเลยจ้า
ขวามือที่เห็นเป็นแม่น้ำนี่คือเป็นทะเลสาบสงขลานะคะ ซึ่งด้านหลังนี่ก็จะเป็นทะเลอ่าวไทยที่เป็นหาดสมิหลา แหลมสมิหลานะคะ นี่ค่ะ ชมเมือง อู้บ้านเมืองเขา สวยเนาะ ปาค่ะ สมควรแก่เวลาแล้ว แสงเดือนจะพาทุกท่านลงเขาแล้วนะ ลงเขาด้วยลิฟต์นะคะ โอ้เช็คอินตรงนี้ก่อนค่ะ <laughs> ในที่สุดเราก็มาตะลุยถึงยอดเขาตังกวนค่ะ ได้มาชมวิวเมือง สามร้อยหกสิบ องศากันนะคะ ดูดิคะ นางแบบหน้าดำปีเลย <laughs> ด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแหลมสมิหลานะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากที่เราเช็คอินนั่นนี่โน่นข้างบนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลงลิฟต์ลงไปข้างล่างกัน เพื่อไปสถานีต่อไปกันค่ะ โอเค ไปกันค่ะ let's go ตอนนี้ก็เหมือนเดินออกกำลังกายได้เหงื่อมาเยอะพอสมควรนะคะ เราก็จะล้อหมุนไปสถานีต่อไป โอ้ มีฮอบินวนตลอดเลยค่ะ สำรวจทะเลหรือยังไงนะ แล้วค่ะ เย้ เราจะลงไปแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อู้เย็นจัง โอ้ ดูสิทางลงเรา ว้าว สูงจัง เอ้โมเมนต์นี้เหมือน เคยเจอ ที่ไหนนะอ๋อขึ้น ที่เชียงใหม่ค่ะขึ้นดอยสุเทพ ใช่ใช่ใช่โมเมนต์นี้ <laughs> เราก็ว่าอยู่ว่าคุ้นๆแต่ว่าตอนนี้แสงเดือนขึ้นมาแสงเดือนสังเกตเห็นหนังสติ๊ก ไว้ทำอะไรคะพี่
ลิงนะผม นะ
ลิงขึ้นลิฟต์เหรอคะ
ไม่ไม่ใช่ครับมันอยู่ข้างนอก
อ๋อ ค่ะ <laughs> มีอาวุธคู่กายด้วยนะคะ ใช้เวลาขึ้นลงรวมกันก็ประมาณหกนาทีนะคะ ตอนนี้มีรางมากี่ปีแล้วคะ
อ่าทีนี้ยี่สิบปีแล้วครับผม
ลิฟต์ ยี่สิบปีอะคะ
ครับ
โอ้ ยี่สิบปีแล้วค่ะ กดติดตามช่อง YouTube
YouTube เหรอครับ
YouTube แสงเดือนพาทัวร์ค่ะ ประชาสัมพันธ์แม้กระทั่งพี่เจ้าหน้าที่นะคะ <laughs> พี่เจ้าหน้าที่กำลังกดติดตามค่ะ
แต่เดือน
แสงเดือนพาทัวร์ค่ะ พาท่องเที่ยวทั่วไทยนะคะ นี่แหละค่ะ
อันนี้ครับ
ใช่ค่ะ กดติดตามแสงเดือนด้วย รบกวนกระดิ่งด้วยนะคะ ทั้งหมดค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ กระดิ่ง ขออนุญาตนะคะ นี่ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กดผิดค่ะ กดผิด เดี๋ยวไม่ติดตามแสงเดือน <laughs> นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของที่เขาตังกวนนะคะ เราจะถึงแล้ว กดออดคือส่งสัญญาณให้ทราบว่ามาถึงแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผมมีคนเปิดประตูให้
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณนะคะ เจอกันใน YouTube แสงเดือนพาทัวร์ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ ค่ะ Let's go ก็พี่เขาแนะนำนะคะว่าให้ไปที่เมืองเก่านะคะ อยู่ใกล้ๆนี้ประมาณกิโลหนึ่ง นะ โอเค สวยงามจริง หลังจากที่เราลงลิฟต์มาแล้ว เราก็จะล้อหมุนไปแล้วนะจ๊ะ แดดแรงจริงๆค่ะ บ๊ายบาย เขาตังกวน แล้วพบกันใหม่นะคะ <laughs>